นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธอิติปิโสพะคะวาพุทโธพะคควาติ อิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอาธิธามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุโทโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลมาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอะธิฐามิพุโทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุโทโธขอให้ธนบัติใบอื่น ไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิพุทธโธอิติปิโสภควาพุทโภภควาติอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิ พุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิธามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลมาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอาธิธามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลมาดังวารรินเอเตนะสัจเจนะอะธิฐามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่น ไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิพุทธโธอิติปิโสพระวาพุทธโธพระวาติอิติปิโสพระวาอารหังอิติปิโสพระวาสัมมาสัมพุทธโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิ พโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอาระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทธโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลมาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอะธิธามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโภภควาติอิติปิโสภคว,ว,วาอารหัง อิติปิโสภคว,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 วาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลมาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิธามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโภภควาติอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่น ไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิพุทธโธอิติปิโสภควาพุทธโธภควาติอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทธโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิ พุทโธอิติปิโสพระควาพุทโธพระควาติอิติปิโสพระควาอรหังอิติปิโสพระควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอัธิฐามิพุทโธอิติปิโสพระควาพุทโธพระควาติ อิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอาธิธามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโภควาติอิติปิโสภควาอารหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลมาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิธามิพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธขอให้ธนบัติใบอื่น ไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิพุทธโธอิติปิโสภควาพุทธโภภควาติอิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทธโธขอให้ธนบัตใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิฐามิ โธอิติปิโสพระควาพุทโธพระควาติอิติปิโสพระควาอารหังอิติปิโสพระควาสัมมาสัมพุทธโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลมาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอะธิฐามิพุทโธอิติปิโสพระควาพุทโธพระควาติ อิติปิโสภควาอารหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทธโธขอให้ธนบัติใบอื่นไหลมาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิธามิพุโทโธอิติปิโสภควาพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทธ ขอให้ธนบัตใบอื่นไหลามาดังวารินเอเตนะสัจเจนะอธิธามิ